1ส่วนนะฮะอาเซียนก็เป็น1ก้อน แอฟริกาก็เป็น1ก้อนยุโรปก็เป็น1ก้อนนะครับเจรจาทีเดียวโดนเหมือนกันได้เหมือนกันนะฮะ นั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้นะครับเพราะการเจรจาย่อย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 ยิ่งนานเท่าไหร่ประเทศที่เสียผลประโยชน์มากที่สุดได้รับความยากลำบากมากที่สุด จนประชากรแห่ออกประเทศกว่า 6,000 คนแล้วก็คือสหรัฐอเมริกันนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศวันนี้ก็มีประเด็นร้อนๆนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ทักษิณเกี่ยวข้องกับอันวาอิบราฮิม เยอรมนีก็อาจจะฟื้นกฎการเกณฑ์ทหารปีหน้านะครับหากไม่มีอาสาสมัครมากเพียงพอ รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของเยอรมนีนะครับเผยเยอรมนีอาจจะรื้อฟื้นการเกณฑ์ทหารภาคบังคับอย่างเร็วที่สุดในปีหน้า หากไม่มีคนอาสาสมัครเข้าเป็นทหาร ในกองทัพมากเพียงพอนะครับ ในฐานะสมาชิก องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโตเยอรมนีกำลัง เสริมความแข็งแกร่งของกองทัพหลังจากที่รัสเซียเปิดศึกรุกรานยูเครนเมื่อปี 2022 ทว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถดึงดูดพลเมืองในเป็นอาสาสมัคร ให้มากเพียงพอต่อกองกำลังที่กำลังจะขยายขึ้นในขณะที่ตามคำขอฮะทรัมป์ก็ดุวลาดาเมียร์ปูติน หลังรัสเซียถล่มยูเครนครั้งใหญ่ คิด คว่ำบาตร เพิ่มตามเสียงเรียกร้องของเซเลนสกี้ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาออกมาดุด่าประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย แบบที่ไม่ค่อยพบเห็นมากนักนะครับบอกว่ารู้สึกไม่ค่อยพอใจผู้นำของเครมลิน จากหลังจากมอสโกทำการโจมตียูเครนด้วยโดรน และขีปนาวุธมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาสังหารผู้คนไปทั่วประเทศ สังหารผู้คนไปทั่วประเทศถึง13รายฮะหลังจากที่ปูตินนั้นถูกลอบสังหาร ในขณะที่นายกของอังกฤษลงนาม ดีล อาณานิคมข้ามทศวรรษนะครับคืนเกาะ ซากอส ใกล้อินเดียให้กับ มอริเซีย เจ้าของเดิมแต่เช่าเกาะ ดีโกคราเชีย 99 ปี เป็นฐานทัพของอังกฤษและสหรัฐอเมริกาแทน สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่านายกรัฐมนตรีของอังกฤษ ลงนามยอมคืนเกาะ ชักกอสนะครับ ให้กับมอริเซียและตกลงเช่าเกาะดีโกกราเซียนะครับสนนราคา 101 ล้านปอนด์ต่อปี นาน 99 ปี ท่ามกลางความวิตก ใกล้ชิดระหว่างมอริเซียและก็ทางฝั่งของจีนนะครับภาพคลิปเป็นไวรัลฮะเอ็มมานูเอลมาครอง โดนเมียผลักหน้าบนเครื่องบินขณะที่ไปเวียดนาม เจ้าตัวโต้แค่หยอกกันเล่น ซัดพวกสารแหน่ปั่นข่าว สำนักข่าว AP กับเอเจนซี่นะครับรายงานว่า กลายเป็นคลิปไวรัลไปทั่วนะครับเมื่อประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครอง ดูเหมือนโดนศรีภรรยา ใช้มือผลักหน้าจนเซ ขณะเตรียมตัวลงจากเครื่องบินประจำตำแหน่งที่สนามบินในเวียดนาม AP รายงานว่าทำเนียบประธานาธิบดีฝรั่งเศสล่าสุดยืนยันว่า คลิปไวรัลดังกล่าว ประธานาธิบดีนะครับถูกผลักใบหน้า ขณะที่ประตู เครื่องบินเปิดออกนั้นเป็นการหยอกล้อกันระหว่างผู้นำและก็ภรรยา นะครับ ไม่ใช่การโต้เถียงที่มีการลือกันพร้อมวิจารณ์ว่ามีการบิดเบือนข่าวนะครับในขณะที่ทรัมป์ก็แสดงอารมณ์เดือด หลังรัสเซียถล่มยูเครนไม่ยั้งจวกปูตินบ้าไปแล้ว แต่ก็ด่าเซเลนสกี้นะฮะด้วยว่าปากมากทรัมป์นะครับจวกวลาดาเมียร์ปูตินนะฮะบ้าไปแล้วชนิดสุดๆ หลังจากรัสเซียทำการถล่มทางอากาศใส่ยูเครนครั้งใหญ่ที่สุดในรอบกว่า 3 ปี พร้อมลั่นปากกำลังพิจารณาเพิ่มมาตรการ sanction มอสโก อย่างไรก็ตามผู้นำสหรัฐอเมริกายังตวาดใส่เซเลนสกี้ด้วยว่านะครับเป็นพ่อ ตวาดใส่เซเลนสกี้ด้วยว่าเป็นพวก ชอบใช้ปาก พาซวยฮะซึ่งเซเลนสกี้ก็เป็นตัวตลก นะครับเป็นนักแสดงตลกมาก่อนแล้วก็พูดมากฮะยิ่งพูดเท่าไหร่ก็มีเรื่องเท่านั้น ครั้งสุดท้ายก็ ใช้โดรน 24 ลำเข้าทำการโจมตีฮอนะครับของวลาดาเมียร์ปูติน สุดท้ายโดนกวาดเรียบ ก็เลยโดนเอาคืนนะครับการเจรจาสันติภาพส่อพังฮะตะวันตกยกเลิก ข้อจำกัดพิสัยของอาวุธนะครับเปิดทางยูเครนโจมตีรัสเซียจากทุกระยะทำการ นายกรัฐมนตรีนะครับฟรีดริช เมชนะครับเปิดเผยว่าเยอรมนีและชาติตะวันตกอื่นๆนะครับที่เป็น ผู้สนับสนุนหลักของยูเครน ยกเลิก ข้อจำกัดเกี่ยวกับพิสัยทำการของอาวุธที่พวกเขามอบให้กับยูเครนไปทำการต่อสู้กับรัสเซีย การเคลื่อนไหวที่กระตุ้นให้มอสโกออกมาเตือนว่ามันจะทำให้ความพยายามบรรลุข้อตกลงสันติภาพ พลังคืนลงไป นะครับในขณะที่ คาดว่าอาเซียนออกแถลงการย้ำความกังวลนะครับภาษีทรัมป์ ขณะที่อันวาอิบราฮิมติดต่อขอจัดการประชุมซัมมิต อเมริกันนะครับในปีนี้ ผู้นำอาเซียนร่วมประชุมสุดยอดผู้นำในวันจันทร์ที่ผ่านมาซึ่งถือเป็นการหารือครั้งแรกจากการที่ภาษีศุลกากรของทรัมป์ เขย่าบรรทัดฐานเศรษฐกิจของโลกโดยคาดว่าจะมีการ ออกแถลงการร่วมแสดงความกังวลอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับเรื่องนี้ขณะที่นายกรัฐมนตรีของมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนในปัจจุบัน ส่งหนังสือถึงทรัมป์ขอจัดการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนอเมริกันภายในปีนี้ นะครับสภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันยังคงทรงตัวทองคำตอนนี้ก็ลงหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดลบแม้ทรัมป์ เลื่อนการรีดภาษี ราคาน้ำมันทรงตัวเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับจับตาการประชุม OPEC Plus นะครับที่จะเกิดขึ้นวันที่ 31 มกราคม นะครับเร็วกว่าแผนเดิม 1 วัน ส่วน Wall Street ปิดลบทองคำปรับลดนะครับหลังทรัมป์เลื่อนกำหนดการรีดภาษีนำเข้า จาก EU ไปเป็นเดือน กรกฎาคมในขณะที่โสมแดงขนลุกนะครับโวยทรัมป์โมเดลนะครับอันตรายนะครับเปลี่ยนอวกาศเป็นสมรภูมิสงครามนิวเคลียร์ เกาหลีเหนือประณาม แผนโล่ปกป้องขีปนาวุธ โกลเด้นโดมนะครับอันใหญ่โตมโหฬารของโดนัลด์ทรัมป์ ว่าเป็นภัยคุกคามที่อันตรายมากๆที่มีเป้าหมายเปลี่ยนอวกาศเป็นสนามรบตามรายงานของสื่อมวลชนแห่งรัฐ ในวันอังคารที่ผ่านมาในขณะที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 27 คน ตำรวจเชื่อไม่ใช่เป็นการก่อการร้ายนะครับรถยนต์พุ่งเข้าชนแฟนบอลนะครับกลางขบวนเฉลิมฉลองแชมป์ลิเวอร์พูล รถยนต์คันหนึ่งพุ่งเข้าชนฝูงชนที่กำลังแออัดยัดเยียดนะฮะ เฉลิมฉลองแชมป์ พรีเมียร์ลีกนะครับของลิเวอร์พูลเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาส่งผลทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล 27 รายอย่างไรก็ตามตำรวจบอกว่า พวกเขาตัดความเป็นไปได้ที่มันจะเป็นเหตุโจมตี ในเรื่องของการก่อการร้ายนะครับในขณะที่อันวาอิบราฮิมนะครับชมทักษิณในงานประชุมสุดยอดอาเซียน อันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียนะครับกล่าวขอบคุณและชื่นชม ที่ปรึกษาที่มีทักษิณรวมอยู่ด้วยว่าส่วนสำคัญในการหาทางออกวิกฤต พม่านะครับ ได้ก้าวหน้าขึ้น เมื่อวันที่ 26 นะครับพฤษภาคมที่ผ่านมาอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีของประเทศมาเลเซีย นะครับได้กล่าว เปิดการประชุมอาเซียน ครั้งที่ 46 และการประชุมสุดยอดเกี่ยวข้องนะครับโดยนายกรัฐมนตรีมาเลเซียได้กล่าวถึงคณะที่ปรึกษาของมาเลเซีย ในฐานะประธานอาเซียนซึ่งมีทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าคณะท่ามกลางสื่อมวลชนในอาเซียนและประเทศอื่นๆ จำนวนมากนะครับว่าส่วนสำคัญในการแก้ปัญหาวิกฤตเมียนมา ได้ก้าวหน้ามากขึ้นอันวานะฮะได้บอกว่าสำหรับกรณีของเมียนมา เรามีความคืบหน้าในการจัดการกับคณะที่ปรึกษาอย่างไม่เป็นทางการสำหรับมาเลเซีย ซึ่งเป็นประธานอาเซียนปี 2025 ผมต้องขอบคุณผู้นำทุกท่าน ที่ให้การรับรองสำหรับตั้งคณะที่ปรึกษาอย่างไม่เป็นทางการ นะครับซึ่งนำโดยอดีตนายกรัฐมนตรี ของไทยขณะเดียวกันก็เชิญผู้นำอาเซียนและภาคส่วนต่างๆร่วมมือกันส่งเสริมประชาคมอาเซียน ให้มีความเข้มแข็ง ด้วยการให้มีส่วนร่วมอย่างทั่วถึงและก็ยั่งยืน ในเชิงปรากฏการณ์เรื่องของสงครามยูเครนกับทางฝั่งของรัสเซีย นะครับสาเหตุหลักๆที่ทรัมป์ออกมาครั้งนี้นะครับออกมาโจมตี ทางวลาดาเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียแล้วก็โวโลดิมีร์เซเลนสกี้นะครับผู้นำของยูเครน ที่ผ่านมานะครับมีการถล่ม ยูเครนหลายครั้งนะครับแล้วก็มีการเจรจาเกิดขึ้นการเจรจาดังกล่าว นะครับ ปรากฏว่าเซเลนสกี้ปากพร่อยอย่างที่ทรัมป์พูดนะครับไปทำการโจมตีวลาดาเมียร์ปูตินท้าวลาดาเมียร์ปูติน ให้มาทำการเจรจาตัวต่อตัว นะครับซึ่งประวัติของเซเลนสกี้เนี่ยเป็นอดีตนักแสดงตัวตลกมาก่อนนะที่นำประเทศก้าวสู่สงครามเดินเกมกลยุทธ์ทางการเมืองที่ผิดพลาด คราวนี้ในระหว่างที่มีการเจรจาเกิดขึ้นปรากฏว่า นะครับ ปูติน กำลังเดินทางด้วยฮอปรากฏว่าเซเลนสกี้ใช้ โดรนทั้งหมด 24 ลำ บุกเข้ายิงถล่มลอบสังหารวลาดาเมียร์ปูตินแต่ไม่ประสบความสำเร็จโดรนทั้ง24 ลำ ถูกโจมตีจนเกลี้ยงปูตินก็เลยเอาคืนถล่มกรุงเคียฟครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์เลย นะตายไปทั้งหมด 13 ราย นะครับทรัมป์พยายามจะทำการเจรจาตั้งแต่เข้าดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีแล้วก็ประกาศว่าจะจบภายใน 20 ชั่วโมงนะครับจนถึงขณะนี้ หลายเดือนเข้าไปแล้วนะฮะก็ยังคงไม่สามารถทำการเจรจาได้แต่สาเหตุที่เขาถล่มกันรอบนี้ เกิดจากคำพูดของเซเลนสกี้ทรัมป์ก็ด่าคำพูดของเซเลนสกี้นะครับในขณะที่สาเหตุหลักๆอีกเรื่องหนึ่งก็คือการลอบสังหารประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินนั่นเอง เรื่องของอันวาอิบราฮิม นะครับที่พูดถึงทักษิณชินวัตรนะครับซึ่งจริงๆเขาไม่ได้พูดหรอก นะฮะแต่สื่อพาดหัวว่าพูดถึงทักษิณชินวัตรนะขอบคุณว่าแก้ปัญหาเรื่องของเมียนมาได้ นะครับเรื่องของเมียนมาก่อนหลังจากที่อันวาอิบราฮิมทักษิณ อุงอิงได้มีการเชิญพลเอกอาวุโสมินอองไลน์เดินทางมายังประเทศไทยเพื่อทำการเจรจา นะฮะก่อนหน้านั้นทักษิณก็มีการเจรจากับชนกลุ่มน้อย ว้าแดงนะครับและกลุ่มต่างๆรวมทั้งกลุ่มกะเหรี่ยงด้วยซึ่งการเจรจาปรากฏว่า นะครับไม่ประสบความสำเร็จนะ ไม่ประสบความสำเร็จอย่างแรง พลเอกอาวุโสมินอองไลน์ กลับประเทศปุ๊บจัดหนักจัดเต็มฮะ ชนกลุ่มน้อยที่อยู่ตรงข้าม นะครับ จังหวัดตาก นะกองกำลังติดอาวุธ นะครับของกะเหรี่ยงที่อยู่จังหวัดกาญจนบุรีหลายต่อหลายยกล่าสุดนะครับ มีการเอาเครื่องบินเนี่ยของพม่าปล่อยระเบิดถล่มใส่ฐานทัพของกะเหรี่ยง ทหารไทย2รอบ2รอบ3รอบเลยต้องใช้ F-16 เข้าไปทำการกดดัน ไม่เข้ามาภายในอาณาเขตของประเทศไทย อันวาอิบราฮิมผมก็งงเหมือนกันนะซึ่งอันวายอมรับสิ่งหนึ่งนะบอกว่าทักษิณเนี่ยไม่ได้เป็นที่ปรึกษาอย่างเป็นทางการ แต่เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวนะครับของประธานอาเซียน นั่นหมายความว่ามิน่าล่ะศาลไม่ให้เดินทางออกนอกประเทศ นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นก็คือว่าการเจรจาระหว่างพม่า โดยมีไทยเป็นศูนย์กลางแล้วก็มี ผู้นำอาเซียนอย่างอันวาอิบราฮิมเป็นคนเจรจา ผลที่เกิดขึ้นคือไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ถึงแม้เขาจะบอกว่าขอบคุณอย่างนั้นอย่างนี้ก็แล้วแต่ แต่เรื่องของการเจรจาทางการค้าเนี่ย นะสหรัฐอเมริกามีแนวโน้มนะครับที่เคยมีข่าวออกมาก่อนหน้านั้นว่าจะใช้ภูมิภาคในการเจรจา พอเจรจาทีละประเทศเนี่ยไม่สามารถเจรจาไหวก็เลยเหมาเข่งนะครับอาเซียนก็มาเลยมาเจรจาหนึ่งส่วนนะฮะอาเซียนก็เป็น1ก้อน แอฟริกาก็เป็น1ก้อนยุโรปก็เป็น1ก้อนนะครับเจรจาทีเดียวโดนเหมือนกันได้เหมือนกันนะฮะ นั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้นะครับเพราะการเจรจาย่อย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 ยิ่งนานเท่าไหร่ ประเทศที่เสียผลประโยชน์มากที่สุดได้รับความยากลำบากมากที่สุด จนประชากรแห่ออกประเทศกว่า 6,000 คนแล้วก็คือสหรัฐอเมริกันนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น เราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน
Let's get started.